ต่อไปข้อ ห้า เลยครับน้อง พี่ขอบอกก่อนนะน้องๆจะได้เจอโจทย์หลากหลายมากเลยนะในการทำข้อสอบอย่างยกตัวอย่างก่อนแล้วกันของช่างฝีมือทหารเนี่ยครับเขาก็ออกแบบค้าๆสุ่มๆกันไปน้องๆนะครับคือควรจะมีความรู้เรื่อง tense ทั้งหมดเลยนะครับ อย่างที่ว่าแหละครับภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นตัวชูโรงเลยนะครับในการวัดและประเมินผลของหลายๆหลายๆอาชีพนะครับน้องๆควรจะทำมันได้อย่างดีนะครับโอกาสติดจะมีสูงมากครับน้องๆอังกฤษคณิตนะครับแล้ววิชาอื่นที่เหลืออย่างภาษาไทยสังคมอะไรเงี้ยวิชาท่องจำครับใครๆก็เน้นกันทีหลังได้แต่ครับคณิตกับอังกฤษครับสำคัญครับพี่ขอย้ำโอเคนะครับข้อห้าครับเขาให้เรามาว่า Judy จุดๆ watching horror films although she has nightmares afterward โอเคนะครับเขาจะบอกอะไรเราจูดี้จุดๆดูหนังสยองขวัญแม้ว่าหล่อนจะฝันร้ายมาก่อนหน้านี้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเขากำลังบอกอะไรเราเขาบอกอะไรเราน้องๆเห็นอะไรไหมน้องๆน้องๆตอบพี่ได้ไหมเขาบอกอะไรมาเขาบอกปัจจุบันอดีตหรืออนาคตครับเรื่องนี้น้องๆว่าไหนครับน้องๆว่าอันไหนอดีตปัจจุบันหรืออนาคตครับน้องๆเห็นนี่ไหมเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมครับเห็นไหมครับเขากำลังบอกอะไรปัจจุบันถูกไหมไม่ใช่ has บวก verb สามนะเนี่ยไม่ใช่นะไม่เอานะอันนี้คนละอันนะไม่ใช่ไม่ใช่นะอันนี้ has คืออะไร verb ช่วยเฉยๆเลยแปลว่าอะไรฝันร้ายถูกไหมมีการฝันร้ายถูกไหมครับเป็น present เลยเฉยๆเลยเพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบอันไหน present present ตอบข้อไหนครับตอบข้อไหนใครบอกได้บ้างตอบข้อไหนครับผมอันไหนข้อไหนไม่ใช่ก่อนอ่ะตัดนี้ก่อนข้อไหนไม่ใช่ก่อนข้อสามถูกไหมข้อสามเป็นอะไรเป็นเป็นอดีตนะเป็น past ถูกไหมครับข้อไหนอีกข้อสี่ถูกไหมครับข้อสี่เป็นอะไร future ถูกไหมนี่เหลือสองข้อแล้วอะไรเอ่ยประธานเอกพจน์กริยาเติม s นะครับถูกครับข้อสองเก่งมากเลยครับน้องกรวิทย์ต้องติดแล้วล่ะครับไม่ว่าเหล่าทัพใดเหล่าทัพหนึ่งนะฮะต้องได้ตัวน้องไปสุดยอดจริงๆถูกต้องครับเพราะประธานครับน้องโอเคประธานเอกพจน์นะครับกริยาเติม s ครับเก่งมากเลย ยังไงก็ถ้าใครแบบว่ามีพื้นฐานแบบ ยังไม่แน่นพอนะครับ พี่แนะนำน้องๆเรียนปรับพื้นฐานก่อนได้นะครับ คือพี่จะรวม tense สิบสอง tense ไว้ในเล่มเดียวเลยนะครับ น้องๆจะได้มีความรู้พื้นฐานในการทำข้อสอบด้วยนะครับ คือพี่อัพอ่ะเขาปักหมุดไว้ให้แล้ว ลองไปอ่านรายละเอียดดูได้เลยนะครับ